เคยสงสัยไหมคะ ว่าราชการทำงานดีหรือไม่ดี เราจะรู้ได้ยังไง เพราะบางทีโครงการที่ประกาศเสียงดัง แต่ผลลัพธ์จริง ๆ ประชาชนกลับไม่ค่อยรู้สึกถึงประโยชน์เลย
ใช่ครับหมอก และนี่แหละคือเหตุผลที่การประเมินผลราชการกลายเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าไม่มีการวัดผล เราก็ไม่รู้ว่า รัฐทำเพื่อประชาชนจริงไหม และยั่งยืนหรือเปล่า
หมอกจำได้ว่ามีโครงการหนึ่งเป็นโครงการอบรมทักษะอาชีพ ใช้งบประมาณไปไม่น้อย แต่พอไปติดตามจริง ๆ ปรากฏว่าผู้เข้าอบรมหลายคนไม่ได้เอาทักษะไปใช้จริง สุดท้ายก็ไม่เกิดผลสัมฤทธิ์ค่ะ
นี่คือตัวอย่างว่าถ้าไม่มีระบบประเมินผลที่เข้มแข็ง รัฐอาจจะคิดว่างานสำเร็จแล้ว แต่อันที่จริงประโยชน์ที่ประชาชนได้รับกลับน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
พระราชกฤษฎีกาพศ 2546 จึงระบุชัดค่ะว่า หน่วยงานของรัฐต้องมีการประเมินผลการทำงานอย่างสม่ำเสมอ ทั้งด้านประสิทธิภาพ ความคุ้มค่า และความพึงพอใจของประชาชนค่ะ
และไม่ใช่ประเมินแค่ตัวเลขเท่านั้น แต่ต้องดูด้วยว่า โครงการนั้นส่งผลต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือเปล่า เช่นทำแล้วแก้ปัญหาระยะยาวได้ไหม หรือเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ยกตัวอย่างเชิงบวกค่ะ เช่น โครงการจัดการขยะของบางเทศบาล เขาไม่ได้ดูแค่ปริมาณขยะที่เก็บได้ แต่ยังประเมินต่อว่า หลังทำโครงการแล้ว ชุมชนมีการคัดแยกขยะเพิ่มขึ้นจริงไหม สิ่งแวดล้อมดีขึ้นไหม
นี่คือการประเมินที่เชื่อมโยงไปสู่ความยั่งยืน เพราะทำให้เห็นว่าผลลัพธ์ไม่ได้จบแค่ตัวเลข แต่เปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชน และสร้างผลดีต่ออนาคต
ถ้ารัฐประเมินผลอย่างจริงจัง จะช่วยให้รู้จุดอ่อน และแก้ไขได้ทันเวลา ประชาชนเองก็มั่นใจมากขึ้น ว่าเงินภาษีที่ใช้ไปไม่สูญเปล่า
และในภาพใหญ่มันทำให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนจริง ๆ เพราะทุกโครงการของรัฐจะถูกเชื่อมโยงเข้ากับอนาคต ไม่ใช่แค่ทำให้เสร็จในระยะสั้น
วันนี้เราคุยกันว่า การประเมินผลราชการไม่ใช่แค่การเช็คงานให้เสร็จ แต่คือการตรวจสอบคุณภาพ วัดความคุ้มค่า และเชื่อมโยงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนค่ะ
ถูกต้องครับหมอก เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ประชาชนต้องการไม่ใช่โครงการที่เสียงดัง แต่คือผลลัพธ์ที่ยืนยาว และทำให้ชีวิตดีขึ้นจริง
นี่คือหัวใจของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ และก็เป็นบทส่งท้ายของซีรีส์ EP 1-7 ที่เราเล่ามาด้วย
หวังว่าทุกคนจะได้เห็นภาพว่าหลักการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือสิ่งที่กำหนดคุณภาพชีวิตของเราทุกวันครับ
หมอเกื้อพรุ่งนี้มันค่ะ และพบกันในหัวข้อใหม่ๆในซีรีส์ต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ